สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป unbox กันนะคะ อันนี้สั่งใน Shopee มานะคะ ส่งเป็นลงทะเบียนมาแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะสั่งแบบไหนมานะคะ อันดับแรกก็ ฉีดสเปรย์นะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดเนาะก็ ฉีดไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้มีคลิป unbox เยอะนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน แต่ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปบ่อยนะคะ เพราะว่าติดเรียนนะคะ เพราะว่า โรงเรียนเราก็เปิดแล้วเนาะ แล้วก็การบ้านก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็ ก็พยายามจะทำคลิปลงนะคะ บางทีก็ กำลังมีคลิปที่ตัดต่ออยู่นะคะ ก็มีนะ บางคลิปเราก็ดองไว้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลย นี่นะคะ เลยก็เขาห่อมาดีนะคะ ทุกคนใส่กล่องเนาะบางร้านก็จะแบบใส่ซองมาให้นะคะแต่นี้ใส่กล่องมาให้เลยห่อดีนะคะ เป็น bubble wrap นะ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดนะคะไว้ตรงหน้าคลิปนี้แหละนะคะ เป็นชื่อร้านใน Shopee แล้วกันเนาะทุกคนเผื่อใครสนใจนะคะ อยากไปซื้อนะ ซึ่งแบบ คนงบน้อยก็ซื้อได้นะคะ นี่ทุกคนแพ็คดีมาก นี่นะคะมีความแบบเออมีความติดแปะสติกเกอร์ให้ด้วยเนาะ นี่เลยโอ้ยนี่ทุกคนคือแบบดีมากนะคะแม่ค้ามีการมาให้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าร้านเรานะคะ ได้รับสินค้าแล้วอย่าลืมกดรับสินค้าและให้คะแนนเขาด้วยนะคะอีอีคือแบบแม่ค้าแบบ friendly มากเลยนะคะ ตอบแชทเร็วด้วยนะ อันนี้เป็นของแถมทุกคน ดูดิ ของแถมเป็นกระดาษโน้ตนะคะ คือเยอะอยู่นะ เยอะเยอะอยู่เด้อ อันนี้เป็นสินค้าที่เราสั่งไปมันจะเป็นเทปนะคะ ซึ่งคือเราก็กำลังแบบบ้าเทปแต่ว่าไม่มีแบบเงินที่จะไปซื้อแบบเป็นม้วนๆได้นะคะ คือทุกคนไปตำกันได้นะ มันอันละ เจ็ดแปด บาทเองอะทุกคน แบบสัก หนึ่งจุดห้า เซนก็ประมาณ เจ็ดแปด บาทนะคะ ถ้าเป็น สอง เซนก็ประมาณ แปด บาท เก้า บาทเนี่ยนะคะ ตกอันแค่นี้เอง นี่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูลายแรกนะ ลายแรกจะเป็นลายแบบนี้ แม่ค้าเขาก็ทำมาเป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นเทปแบ่งขายนะ อันนี้มันเป็นของแบรนด์คนไทยนะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าปลอมเลย คือแบรนด์คนไทยนะคะ ที่เราซื้อมาก็มีแบรนด์ของยังจี้นะ แล้วก็ของแบรนด์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีของ Post-it Note ด้วยนี่ Post-it Note ดี ไอ วาย นะคะ คือมันแบบดีมากทุกคน คืออย่าลืมไปตำกันนะ ไม่ตำไม่ได้แล้ว คือน้องดีเกิน คือเรากะว่าเราก็จะซื้อมาเพิ่มอีกเยอะๆนะคะ แม่ค้าตอบแชทเร็วนะทุกคน หายห่วงเลย ส่งจริงนะจ๊ะ นี่ อันนี้เป็นของที่เราได้มานะคะ ก็คลิป unbox มีเท่านี้เนาะทุกคน ก็อย่าลืมไปอุดหนุนแม่ค้ากันด้วยนะคะ แม่ค้าขนส่งก็ส่งไวอยู่นะคะ นี่เนาะ ก็นี่เลย คือแบบ อ่ะดี รวมๆคือดีมากนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย